แพท ณปภาขอเคลียร์พาดหัวมั่วลั่นอย่าหาทำเดือดร้อนฟ้องได้นะ อยู่ๆสาว แพท ณปภา ตันตระกูล ก็ตกเป็นประเด็นข่าวร้อนๆแบบมั่วๆว่าเป็นหนึ่งในคนดังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แถมพาดพิงว่าน้องเรซซิ่งลูกชายเองก็ติดไปด้วย ทำให้ล่าสุดสาวแพทต้องขอยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่จริงตนะ ไม่ได้ติดเชื้อแต่อย่างใดและมีการไปตรวจบ่อยมากด้วย โดยสาวแพทไลฟ์สดชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า ที่ต้องออกมาเคลียร์เพราะคนอ่านแค่พาดหัวข่าวแล้วเข้าใจผิดมีปัญหากับงานจนอาจถูกแคนเซิลกระทบหลายฝ่าย ทั้งนี้เรื่องที่เกิดน่าจะมากจากทำรายการแชร์ข่าวแล้วในรายการ นุ้ยสุจิรา ต้องกักตัวเพราะร่วมงานกับ สมรักคำสิงห์ ซึ่งเขาไปตรวจมาตอนแรกว่าพบเชื้อทำให้ นุ้ยสุจิรา ต้องแยกกักตัวแล้ววันแรกสนุกสนานพอวันที่สองมีอาการดิ่งตามที่เห็นกันไป ตนได้อ่านข่าวก็บอกว่าถ้าเกิดตนติดโควิดจะเอา เรซซิ่ง ไปด้วยเพราะรักเขามากแต่ไม่ได้เป็น แค่เรื่องสมมุติ แล้วมีปัญหาเลยเพราะทางโปรดิวเซอร์รายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว ลูกค้าที่จะมาทอล์กในรายการ บอกว่ามีตนเป็นพิธีกรเขาบอกว่าติดโควิดนี่จะขอยกเลิกไม่มาแล้ว ขอย้ำชัดๆไม่ได้ติดโควิดเวลาพาดหัวอย่าพาดเอาสนุกเอายอดกดไลค์แบบนี้ไม่เอาถ้าเกิดปัญหาทำให้เสียหายจะไฟ ต้องได้นะเพราะเสียหายขาดรายได้อย่าหาทำยันตนและลูกสบายดีทำแบบนี้เป็นปัญหาให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย